เฉียง จอนเฉียง จอนที่สองคือจอนเฉียงจอนเฉียงไม่มีโค้งหน้าโค้งหลัง มีตอนเดียว กำหนดให้ปลายตกเท่าหางตาจะต้องเท่าหางตาพอดีนะเป๊ะ เนี่ยคุณกันนี่มาสามเหลี่ยมมันต้องอยู่นี้ หลังจากนั้นลากตรงนี้ทิ้งไป เก็บตัวหน้าให้ออกไปนี้ นิดเดียว อีกด้านก็เช่นเดียวกันก็ทำวิธีเดียวกันคืออย่างนี้ เฉียงเนี่ยจะต้องปลายต้องตกเท่าหางตาคุณดูที่หางตา เห็นไหมมุมเนี่ย ไม่แน่ใจกันนี่ก่อนได้ถ้าได้ยังพอได้ปุ๊บผมลากออกมา แล้วเก็บตัวหน้านี่นิดเดียวนอกนั้นก็ปกติ อันสุดท้ายคือจอนแหลมดูนะครับจอนแหลมนะ อย่างนี้จอนแหลม ไม่เอาข้างหลังออกเยอะนะครับเอาข้างหน้าดูนะ คุณต้องเห็นมุมประเทียนของคุณนะครับที่เดินด้วยนะ ไปนี้ออกที่ลูกแก้ว หลังจากนั้นคว่ำประเทียนลงวาดออกมา แล้วก็ขึ้นข้างหลังตัวนี้ เห็นไหมครับ จะดูกำหนดจุดของสองข้างให้ดี ซึ่งจรของบางคนนะสูงต่ำอาจจะไม่เท่ากัน เราต้องเอาเข้าเท่าด้าน ที่สั้น ถ้าสมมติว่าตัวนี้มันยาวด้านนู้นมันสั้นเนาะคุณก็มาแก้อีกด้านหนึ่งให้มันตาม แต่โดยส่วนใหญ่มักจะพบว่าตัวนี้จะป้านคือไม่แหลมเท่าไหร่ นี่คุณก็ไปหัดเยอะๆนะหัดที่ไหนหัดตอนที่คุณจะไถนักเรียนของนักเรียนทิ้งอ่ะ คุณหัดกันให้หมดนะ เวลาเราออกฝึกนอกสถานที่เนี่ย โอเคเนาะอาทิตย์หน้าขึ้นทรงหมดนะอาทิตย์ต่อไปเนี่ย